เดินเล่นครับ อากาศเย็นๆ จังหวัดนครราชสีมา อันนี้ทางเข้าวัดลาดบำรุงครับ พอดีเจอหมาครับ ไม่กล้าเข้าครับ เจอหมา <laughs> ต้องเดินไปต่อครับผม ข้างหน้าครับผม อยู่ที่วัดสงสัยหมาดุ มองหน้า ไม่ค่อยดูกับหมา หมาไม่ค่อยดูกับหมา เราก็เดินมาไกลพอสมควรครับผม ยังไม่ถึง แต่ก็ใกล้จะถึงแล้วครับ อีกนิดเดียวครับผม ติดตามการเดินทางของอ้ายริช พากิน พาเที่ยวได้ครับผม พาเที่ยวครับผม พามาเที่ยว โคราช จังหวัดนครราชสีมาครับผม ท้าวสุรนารี ย่าโมครับผม เดี๋ยวเราจะต้องขึ้นไปสักการะ ย่าโมก่อนนะครับ ท้าวสุรนารี หรือคุณหญิงโม นิยมเรียกว่าย่าโม เป็นบุคคลในประวัติศาสตร์ไทย ในฐานะวีรสตรี มีส่วนร่วมกอบกู้เมืองนครราชสีมา จากกองทัพเจ้าอนุวงศ์ พระมหากษัตริย์เวียงจันทร์ เมื่อปีพศสองพันสามร้อยหกสิบเก้า ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ภายหลังคุณหญิงโมได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นท้าวสุรนารี เกิดเมื่อปีพศสองพันสามร้อยสิบสี่ เสียชีวิตเมื่อพศสองพันสามร้อยเก้าสิบห้า คู่สมรส พระยาปลัดทองคำ ก่อนจบคลิป อ้ายริชจะพา พาไปเสี่ยงโชคครับผม จะพาไปเสี่ยงโชค เผื่อมีโชคก้อนใหญ่ของเขาครับผม ลอตเตอรี่ครับผม เอาตัวไหนดีครับผม เลขไหนดังเนาะวันเนี่ย
หลายเลขครับ
<laughs> เอาเลขอายุผมแล้วกัน
ครับ
จัดมาแล้วครับเก้าสองหนึ่ง หนึ่งใบครับผมย่าโมจะให้โชค อ้ายริช พากินพาเที่ยวครับผม เก้าสองหนึ่ง อ้ายริช พากินพาเที่ยวขอจบคลิปการเดินทางจังหวัดนครราชสีมาแค่นี้ก่อนนะครับ คราวหน้าอ้ายริช พากินพาเที่ยวจะพาไปเที่ยวไหนติดตามการเดินทางของอ้ายริช พากินพาเที่ยวได้ครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับผม